อ่าวันนี้นะคะเรามาทัศนศึกษานอกสถานที่กันนะคะ นักเรียนคะวันนี้หนูอยากเรียนรู้เรื่องอะไรคะ อ่ะตอบดังๆเรื่องอะไรคะ อ่าเรื่องการย้อมผ้า ใครเคยเห็นบ้างเคยเห็นไหมคะ อ่าบางคนบอกว่าหนูอยู่หมู่แถวนี้หนูเคยเห็นใช่ไหมลูกกังก้าเคยเห็นใช่ไหมลูกหนูก็เคยเห็นเอาทุกคนเคยเห็นมีคุณแกยังไม่เคยเห็นอ่ะไม่เป็นไรวันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ คุณลุงนะคะ คุณลุงวิเชษฐ์เดี๋ยวก็มานะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองจะมาแนะนำเรื่องการดูเรื่องการย้อมผ้าให้เราดูกันโอเคไหมคะ อ่าอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณลุงพิเชษมาโอเคค่ะอ่าวันนี้นะคะเราจะมาดูกิจกรรมนะคะ เรื่องการย้อมผ้ากันนะคะ ซึ่งนักเรียนจะได้รู้จักภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะไม่ได้ไปไหนไกลเลย เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะหมู่สองตำบลหนองงูเหลือมของเรานะคะ คือผู้ใหญ่พิเชษค่ะหัวหน้าคะ หัวหน้าคะ อ่า
ครับ สวัสดีครับ อ่า สวัสดีโรงเรียนเด็กนักเรียน ชั้นปอะไรครับเนี่ย อ่า มีปหนึ่งของโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ก็วันนี้ ทางผมผู้ใหญ่พิเชษฐ์ไทยวัฒนานนท์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลหนองงูเหลือม ก็มีความยินดีที่ได้ต้อนรับนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมนะครับ มาจัดกิจกรรมย้อมผ้าสนุกจังณที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สองตำบลหนองงูเหลือม ก็ ไล่ย้อนไปในอดีตก่อน ก็ก่อนอื่น ภูมิปัญญาการย้อมผ้าเนี่ย ที่ในตำบลหนองงูเหลือมเนี่ย ต้องบอกตรงว่าไม่มีที่ไหนย้อมผ้าเลย เพราะว่าด้วยความที่เป็นชุมชนปลูกไม่ได้มี พืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจเช่นฝ้ายหรือว่ามีการทำม่อนเลี้ยงไหม ประวัติความเป็นมาเนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมราชบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่เก้าเรารู้จักกันไหม อ่า ท่านเสด็จสวรรคตลง พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ก็ได้แสดงความโศกเศร้าเสียใจ ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ซึ่งไม่มีใครเคยคิดเคยฝันมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ ทุกคน อยากมีเสื้อผ้าสีดำใส่เพื่อแสดงความรักความอาลัยความ จงรักภักดีต่อในหลวง ที่จากไปยังไม่มีวันกลับ ไปหาเสื้อผ้าสีดำก็ไม่มีขาย ไอตัวที่มีก็ราคาแพง จึง มีแนวคิดที่ว่า ทำอย่างไร ให้คนในชุมชนให้คนในตำบลเนี่ย มีเสื้อผ้าสีดำใส่เพื่อไว้ทุกข์ให้กับพระองค์ท่าน จึงมีแนวคิดหาภูมิปัญญาชาวบ้าน ร่วมกันจัดกิจกรรมย้อมผ้าดำขึ้นมา ก็เป็นรูปที่จัดกิจกรรมในวันนั้น ทุกคนก็เข้ามาร่วมกันมีกำนันมีพัฒนาชุมชนผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ เข้ามาร่วมกัน ก็จนมาถึงวันนี้ที่นักเรียน โรงเรียนได้โรงเรียนบ้านหนองเหลือมได้เข้ามาฝึก ให้เรามาดูการย้อมผ้าว่าเป็นอย่างไร ในกิจกรรมที่เรียกว่า ย้อมผ้าสนุกจัง โอเคไหม อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักผ้ากันนิดนึง ผ้าที่จะย้อมได้ แนะนำเป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายเนี่ย จะดูยังไง ผ้ามันจะเป็นขนๆนิดนิดนึง แล้วก็ผ้าจะนุ่ม เราก็จะมีสีย้อมผ้า สีย้อมผ้าดำ เอามาผสมน้ำแล้วก็เอาลงไปต้มในน้ำ แล้วก็มีการใส่เกลือเพื่อให้มันติดแน่นขึ้นแล้วก็ผ้าเนี่ย เราจะไม่ใช้ผ้าทั้งผืนลงไปในน้ำเลยทีเดียว เราต้องทำให้ผ้าเปียกน้ำก่อนเพื่อไม่ให้มันดูดซับสีเร็วเกินไป เราใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็ลงไปในต้มในหม้อเพื่อให้ผ้าซึมให้สีซึมเข้าไปใน
แสดงแสดงว่าอันนี้คือเป็นสีสังเคราะห์
ใช่ครับ
อ่าเป็นสีสารเคมีนะคะลูกอันนี้จะติดเสื้อผ้าได้ดี
เป็นสีสารเคมี เพราะฉะนั้นเวลาจะทำในเมื่อมันเป็นสารเคมี เดี๋ยวจะมีการใส่ถุงมือ ป้องกันสารเคมีซึมเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ป้องกันการเลอะเทอะด้วย
เหตุผลที่เราใช้สีของสารเคมีเพราะว่าสีของสารเคมีเนี่ยมันจะติดเสื้อได้ดีกว่าสีของธรรมชาติวันนี้เรามารู้จักการย้อมผ้าโดยใช้สารเคมีกันนะคะ
ก็นี่ขั้นตอนการอธิบายก็เสร็จลงสิ้นเรียบร้อยแล้ว มีใครสงสัยอะไรบ้าง ครับว่าไงครับ
ผมอยากรู้ว่าการ ย้อมสีธรรมชาติต้องทำยังไงครับ
อ๋อขั้นตอนการย้อมสีธรรมชาติใช่ไหมขั้นตอนการย้อมสีธรรมชาติเนี่ยสีธรรมชาติก็จะมีหลายอย่าง สีคราม ก็สีฟ้าเนี่ยจะได้จากต้นคราม เพราะฉะนั้นการทำต้นครามเนี่ย เขาก็จะไปลอกเอาเปลือกครามออกมามันจะมีต้นครามนึกถึงบ้านเราต้นมะม่วง เราก็มีต้นมะม่วงแต่อันเนี้ยเป็นสีครามเพราะฉะนั้นไปลอกต้นคราม เราจะลอกเปลือกมันออกมาแล้วก็มาทุบ ทุบแล้วก็แช่น้ำ พอแช่น้ำได้สามวัน แล้วก็กรองเอากะเอาเอาต้นออกให้เหลือแต่น้ำครามอย่างเดียว แล้วเราก็จะเอาผ้าเนี่ยลงไป แช่อย่างนี้เหมือนกัน ก็จะมีการใส่เกลือเติมเกลือเข้าไปให้มันสีครามมันติดดีขึ้น ครับก็ประมาณนี้ครับ โอเคคำถามแรกผ่านไปอ่ามีใครสงสัยว่าไงอีกครับ
หนูอยากรู้ว่าสีธรรมชาติทำทำมาจากอะไรบ้างคะ
อ่าโอเคสีธรรมชาติใช่ไหมตะกี้พูดถึงสีครามไปแล้วทำมาจากต้นคราม ก็สีธรรมชาติเนี่ยมีหลายสีผ้าเรายังมีหลายสีเลยเสื้อมีหลายสีสีแดงสีเหลือง มันก็จะมีหลายสี อ่าสีแดงเนี่ย ได้มาจากรากยอ รากต้นยอที่เรากินอ่าห่อหมกใบยอใครกินไหม อ่าไม่เคยกินมันเผ็ดนะ มีแก่นฝาง มีลูกคำแสดมีเปลือกสมอ มีครั่ง ครั่ง เอ่อเด็กก็จะไม่ค่อยรู้จักกัน สมัยก่อนครั่งก็เอามา ลนเทียนแล้วก็ไว้ปิดเอกสาร สีแดงได้มาจากอันนั้นสีครามก็ได้มาจากต้นคราม หรือต้นห้อม สีเหลือง ได้มาจากแก่นแกแลหรือแก่นขนุนแก่นต้นมอนแก่นขมิ้น แก่นสุพรรณิกาดอกสุพรรณิกาดอกดาวเรืองก็เอามาทำสีเหลืองได้ สีตองอ่อน ได้มาจากต้นมะกรูด เปลือกต้นทับทิมเปลือกผลทับทิม แก่นแกแลต้นครามใบหูกวาง สีดำได้มาจากผลมะเกลือ และผลเปลือกสมอ ส่วนสีเหลืองอมส้ม ได้มาจากดอกคำฝอย สีส้ม ได้มาจากเปลือกและรากยอดอกกานิกา สีชมพูได้มาจากต้นฝาง สีน้ำตาล ได้มาจากไม้โกงกาง สีกากีแกมเหลืองได้มาจากหมาก สีเขียวได้มาจากต้นมะลิ และใบหูกวาง นี่ก็คือสีทำต่างๆที่ได้จากธรรมชาติ กระบวนการก็แล้วแต่จะมีกระบวนการหลายขั้นตอนในการได้มาส่วนใหญ่ก็จะเอาไปตำ แล้วก็คั้นน้ำออกมา แล้วแต่ว่าสีอันนั้นจะต้องการความเข้มความอ่อนแค่ไหน ก็ระยะเวลาก็จะต่างกัน ครับ อะไรอีกไหม
หนูอยากรู้ว่าไม่ใส่เกลือได้ไหมคะ
อ่าโอเคการใส่เกลือเนี่ย ไม่ได้มีผลอะไรกับสี สีที่ย้อมมาได้สีเท่าเดิมแต่ถ้าเราใส่เกลือเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้สีอ่ะคงทนติดผ้าอยู่ได้นานขึ้น เหมือนกับเราเปื้อนยางกล้วยเงี้ย สีมันติดอยู่นั้นเลยเปื้อนยางกล้วยนี่เปื้อนติดตลอดเลย ติดทนแน่นเลย การที่เราใส่เกลือเข้าไปทำให้สีมันติดนานขึ้นแค่นั้นเอง ไม่ได้ช่วยส่งผลอะไรเกี่ยวกับสีถ้าสีดำอยู่แล้วมันก็ดำนั่นแหละแต่มันจะติดนานขึ้น เวลาที่เราซักสีจะไม่ตก โอเคครับอ่า อ่ามีใครถามคำถามอื่นอีกไหม
ผมอยากรู้ว่าการย้อมผ้าไม่ต้องต้มได้ไหมครับ
การย้อมผ้าเนี่ย ไม่ต้องต้มได้ไหมไม่ต้องต้มสีมันจะไม่ติดเข้าไปในเนื้อผ้าแล้วมันจะหลุดอย่างง่ายดายการต้มก็คือการทำให้สีเนี่ยละเอียดเล็กลงแล้วก็ไปจับติดเกาะติดกับเนื้อผ้าให้ดียิ่งขึ้นถ้าสมมติถ้าเราไม่ต้มเอาผ้าไปแช่เฉยๆเนี่ย เวลายกผ้าขึ้นสีก็หลุดออกไปเลยสีมันจะไม่เกาะติดกับผ้าอยู่ แล้วถ้าเราใส่เกลือที่ตะกี้น้องเขาถามว่าไม่ใส่เกลือ ใส่เกลือทำให้มันรัด ไม่คายตัวออกมาอีก ทำให้มันติดดียิ่งขึ้นไป ถ้าไม่ต้ม ยกผ้าขึ้นมาก็เป็นผ้าเหมือนเดิมมีเวลาซักรอบเดียวสีหายหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้มไม่ได้ต้องต้ม ครับ จบไปแล้วมีใครจะถามอะไรเพิ่มอีกครับ จ้าว่าไง
คุณยาย ซักผ้าแล้วสีตกทำอย่างไรดีคะ
ที่หนูถามมาว่าทำอย่างไรยายซื้อเสื้อผ้ามาแล้วสีตก ก็ มีสองวิธีก็คือหนึ่งเอาเกลือต้ม เกลือต้มเหมือนเราย้อมไหมเลยเอาเกลือลงไปต้มเหมือนเดิมเพื่อให้ สารเคมีเนี่ยเข้าไปรัดเอาเกลือเนี่ยเข้าไปรัดสารเคมีให้มันติดกับเนื้อผ้า แต่ถ้ายังไม่หายอีกใช้สารส้ม ละลายน้ำแล้วก็ต้ม มันก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่ง ก็คือสองแบบก็คือใช้เกลือ เข้าไปต้มแล้วก็หรือไม่ถ้ามีสารส้มเอาสารส้มเข้าไปต้มด้วย ครับ ไม่มีใครถามอะไรแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มกิจกรรม ย้อมผ้าสนุกจังกันด้านนอกเลยครับ
นักเรียนคะเดี๋ยวเราจะออกมาทำกิจกรรมด้านนอกนะคะมาย้อมผ้ากับลุงผู้ใหญ่นะคะลุงผู้ใหญ่วิเชษนะคะ แนะนำอุปกรณ์ให้เด็กรู้จักหน่อยค่ะ
ก็ก่อนอื่น เราจะมีเตา ตั้งน้ำมานะครับน้ำเนี่ยเราก็ใส่น้ำเข้าไป เราเริ่มใส่น้ำเข้าไปก่อนอ่ะ ใส่น้ำให้พอเดี๋ยวเราเสื้อเนี่ยเรามีนักเรียนอยู่ยี่สิบคนเดี๋ยวก็ใส่น้ำอีกนิดนึง
ยี่สิบเก้า แค่มันยี่สิบเก้า ต้องรอให้น้ำเดือดเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราให้น้ำเดือดให้น้ำมันเดือดนิดนึงไม่งั้นสีผ้าจะตกลงไปอยู่ข้างใต้เดี๋ยวมันไหม้ ใส่สีเยอะไหม เนี่ยกะไว้เนี่ยหนึ่งกระมังเนี่ยประมาณหนึ่งตอก หนึ่งถุงพอดี
น้ำเดือดแล้วค่ะ
อ่าน้ำเดือดแล้วนะอ้าวคน ตอนนี้เราจะขั้นตอนการใส่สีเข้าไป คนก่อนคนเลยเอา ไปเบาไฟ
แต่นี่
โอเคสีก็เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราใส่เกลือ ใส่เกลือเข้าไปสักสามกอก
นี่ไง ใหญ่เรือ เดี๋ยวทำไมไม่ใส่ เรือ ขันมาให้แล้ว กูจะ
โอเค อ่าทีนี้
ถามเกลือกินได้ไหมครับ ถาม
เกลือก็เกลือกินเรานี่แหละครับอ่าทีนี้เอาเกลือจุ่มน้ำแล้วก็ใส่กระมังเลย
ทีละคนลูก
ทีละคน
เช็ดก่อน
อ่ะ
ขอก่อน
เอาเลยเขาก่อนเลย
น้ำ
จุ่มน้ำให้เปียกก่อนจุ่มสองมือสองมือเลยลูก
จุ่มน้ำให้เปียก โอเค เพื่อให้ผ้ามันจะได้ติดเสมอกัน
อ่าอ่าอ่า แล้วบีบน้ำไหมคะ
ไม่ต้องครับใส่ได้เลยเอามาเลยเอาขึ้นมาเลย
อ่า อ่าเอาคำอ่า
เอามาใส่
ใช่ค่อยค่อยค่อยใส่นะค่อยค่อยใส่ค่อยค่อยหย่อน
ค่อยๆอย่าแย่งกัน
ค่อยๆ
ลูก
โอเค
ค่อยๆอย่าโยนลูกค่อยๆ
ค่อยค่อยหย่อนอ่าแล้ว
วางไปเลย
อ่า
คำเดินหลังเดินอ้อมหลังลูก
โอเค
ต้มน้ำไหมคะ
ต้มนานไหมต้มประมาณสามสิบนาทีครับ
โอ้โห
แต่ระหว่างการที่ต้มอยู่เนี่ยเราต้องขยับตลอดเวลาเพื่อให้สีมันกระจายตัวเท่ากัน ถ้าเราต้มแล้วอยู่เฉยๆตัวไหนที่มันติดเยอะมันก็ติดอยู่นั่นแหละไอ้ตัวไหนที่มันไม่ติดเลย มันก็จะไม่โดนสี เราก็ต้องขยับผ้าขยับไปขยับมาให้มันติดเสมอกัน ทั้งตัว ดำครับมือต้องใส่ถุงมือ
โอ้โหใหญ่ เกือบรังแกน้อง
คนที่ย้อมผ้าดำเนี่ย เขาจะมีฟันจักรยานมา แล้วก็จะมีปี๊บ มาอยู่ข้างๆสองอันอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีป่องแป้งอันหนึ่งป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะ เวลาไปถึงไหนเขาก็จะรู้กัน ว่า ย้อมผ้าดำคนนี้จะมารับย้อมผ้า เวลาผ้าเสื้อผ้าที่เราใส่เข้าไปในไร่ในสวนเนี้ย บางทีเปื้อนยางกล้วย เสื้อสีสีเปื้อนยางกล้วยมา แล้วมันไม่สวยเขาก็ย้อมให้เป็นสีดำไปซะ เพื่อมันจะ เพื่อมันจะได้นั้น ให้มันเป็นโทนเดียวกัน อืมเจะสุกกลางถุง
อ่ะไปไป
เดี๋ยวป้าช่วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
อ่ะไปต่อเป็นแถวเดียวค่ะ ไปต่อเป็นแถวเดียวเลยเดี๋ยวป้าเขาเรียกชื่อ
อ่ะ
ยืนใส่เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเช็ด
อ่ะเมื่อเรานะคะได้ผ้าย้อมสีเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ลุงผู้ใหญ่นะคะย้อมให้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะเอาไปทำอะไรต่อที่บ้านคะลุงผู้ใหญ่
อ่ะเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านนะ บอกให้ผู้ปกครองอ่ะ ผึ่งลมให้แห้งตากแดดให้แห้งก่อนแล้วค่อยเอาไปซัก ตอนซักน้ำแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปซักรวมกับผ้าปกติของเราเพื่อสีมันตก เราแยกซักก่อนดูที่ว่าสีมันตกแค่ไหน ซักสองรอบแล้วก็ซักรวมกับผ้าธรรมดาได้ ครับ
ลุงผู้ใหญ่คะ หนูตากแห้งแล้ว เอาใส่ได้เลยไหมคะ
อ่าผ้าเนี่ยที่เราเพิ่งจะย้อมไปเนี่ยเราไปตากแห้งเนี่ย ยังใส่ไม่ได้นะครับ จะต้องเอาไปซักใหม่อีกรอบหนึ่งก่อน เพราะว่าอย่าลืมเราเพิ่งจะใส่เกลือเข้าไป อ่าใส่เกลือใส่สีเข้าไปเนี่ยเรายังไม่ได้ล้างออกไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยเดี๋ยวล้างส่วนที่เกินออกไปก่อน แล้วก็ ให้ผู้ปกครองซักใหม่อีกรอบหนึ่ง โดยการที่อย่าไปปนกับผ้าอื่นก่อน แล้วก็ตากให้แห้งแล้วทีนี้ก็ใส่ได้ตามปกติ
ลุงผู้ใหญ่ครับ ซักหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อ่าที่บ้านซักยังไงซักแบบนั้นเลย ที่บ้านเราใส่แฟบหรือว่าไม่ได้ใส่แฟบก็ซักตามนั้นเลย แต่แค่แยกซักต่างหากก่อนกันสีตก แค่นั้นเองแล้วก็ตักแล้วก็ใส่ได้เลย
ลุงผู้ใหญ่ครับ ถ้าสียังตกอยู่ ทำไงดีครับ
ถ้าซักแล้วสียังตกอยู่เนี่ย สองน้ำสามน้ำก็ยังสียังตก ให้นำไปต้มกับเกลือใหม่แสดงว่าเสื้อตัวเนี้ย มันเป็นเสื้อโพลีเอสเตอร์สีมันจะติดค่อนข้างยาก เพราะมันไม่ใช่เสื้อผ้าฝ้ายและเสื้อผ้าฝ้ายสีจะไม่ค่อยตกละ พอซักสองน้ำปุ๊บสีก็จะไม่ตกแล้ว แต่ถ้าเสื้อโพลีเอสเตอร์เนี่ยสียังตกอยู่ ให้เรามีวิธีแก้ก็คือเอาไปต้มในน้ำเกลือใหม่อีกรอบหนึ่ง ครับ
นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้นะคะ เรื่องการย้อมสีผ้านะคะ กลับไปเราต้องทำอะไรก่อนคะลูก เอ้ยไม่ใช่แล้วกลับไปทำอะไรก่อนคะเอาไปทำอะไรก่อน อ่าเอาไปตาก ก่อนเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ตากให้นะคะ เอาไปใส่เลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะซักเอาสารเคมีออกแล้วนะคะ ถ้าเกิดเป็นยังไง อย่าลืมเอามาให้ลุงผู้ใหญ่ดูด้วย โอเคไหมคะ
โอ
อ่า
เค
วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ลุงผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ลุง ผู้ใหญ่พิเชษนะคะ ที่มาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการย้อมผ้าของเรานะคะ โอเคนะคะเรียกขอบคุณดังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า อ่า